พร้อมกันแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราจะเริ่มกันแล้วนะอาสาธิตท่าก่อนสาธิตท่าก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำท่าละ15วินาทีมีท่าที่4ที่จะต้องทำ2ข้าง2ข้างนะคะเท่ากับทั้งหมดทำ6 6ครั้งครั้งละ15วินาที non stop non stop นะคะเราจะพาทำทั้งหมด 3เซตนะคะตอนนี้จะเริ่มแล้วนะคะอยู่ในช่วงสาธิตท่าอ่ะตามเพื่อนยังทันนะคะแชร์ไปให้เพื่อนยังทันนะคะให้แชร์ขอให้ถูกหวยนะคะวันที่16เมษายนนี้โค้ดนะคะไปพักห้องเบอร์ <c> odes, <ber> 16กับพักห้องเบอร์30นะคะแอบบอกนิดนึงนะคะไปพักรีสอร์ทเบอร์16กับเบอร์30นะคะโอ้โหถ้าออกนะถ้าออกนะไม่ต้องให้อะไรโค้ดนะคะแค่ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะแต่ถ้าถูก ถูกไม่ถูกนะคะว่ากันไม่ได้นะมามาท่าแรกเลยจำสควอตนะคะมาท่าแรกก็ยากเลยนะคะแล้วก็สควอตลงไปหันด้านข้างหันด้านข้างทิ้งก้นไปด้านหลังเขายู่ที่เดิมทิ้งก้นไปด้านหลังด,ดีปุ๊บปุ๊บจ้ำจำนะคะนิดคาร์ดิโอจ้ำอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคะท่าต่อไปนะคะซูโม่นะคะอ่าแล้วก็แทงปุ๊บกระโดด โดดซูโม่คือการสควอตแบบอาขาให้กว้างอาขาให้กว้างมือแตะพื้นชิดกระโดดนะคะยืดอกขึ้นให้สูงยืดอกชูแขนนะคะจิมชูแขนนะคะต่อไปนะคะเมาเท์เชนนะคะถ้าเมาเท์เชนเราเราจะทำกับก้าอี้แบบนี้นะคะอาจาันให้ชิดเลยแล้วเสร็จแล้วเราใส่อย่างเดียวเลยลึงเข่าให้ลดลึงเข่าให้ลดสุดใส่อย่างเดียวเลย ไม่หยุดเลยเอาให้ไขมันแบบร้องไห้กันเลยนะคะเอาไขมันที่กระจุยกันเลยต่อไปนะคะเป็นท่าล้างวิตไห่หนิงนะคะปุ๊บนะคะลงไปดูด้านข้างดูด้านข้างล้างไปเข่าอยู่ที่เดิมเข่าตั้งฉากนะคะล้างให้ถูกด้วยย่อขาไปปุ๊บกระโดดนะคะยอ่อกระโดดยอ่อกระโดดยอ่อกระโดดย่อกระโดดนะคะ ประมาณนี้นะคะไปเรื่อยๆ15วนาทีข้อต่อไปเบอร์ปีขอทำด้านด้านเฉียงให้ดูเบอร์ปี้คือปุ๊บปุ๊บกระโดดลงปุ๊บดีตัวให้ไปอยู่ในท่าฟูแผงไม่ดีดแค่นี้นะคะเบอร์ปี้มักทำผิดเธอดีดแค่นี้กลับมาละผิดผิดนะคะเบอร์ปีเป็นซูเป,ปอร์คาร์ดิโอมันต้องใช้พลังงานมาก ที่มันใช้พลังงานมากเพราะว่ามันดีดออกไปจนกระทั่งเรานะคะอยู่ในท่าฟูแพงก็คือดีดขาอไปให้ตัวตรงเป็นกระดานเลยดีดออกไปไกลๆนะคะตัวตรงเป็นกระดานด้วยเวลาดีดปุ๊บใครอยู่อย่างนี้ผิดนะคะใครอยู่อย่างนี้ผิดเวลาดีดดีดเบอร์พีดีดไปปุ๊ตัวตรงเป็นกระดานเก่งไว้กลับมาะโดดลงมาไปกรโดด 15ห้วินาทีนะคะใครไม่ได้กินอะไรมาเลยรอบๆเป็นลมตายแน่นอนนะคะวิธีคาร์ดิโอให้อึดห้ามกานหายใจเวลาทำห้ามการหายใจอย่างนี้สองเค้าห้ามหายใจแค่ช่วงอกจะต้องหายใจลึกถึงสะดือแล้วเวลาผ่อนไม่ออกอไม่ พอนยาวหายใจล้วคุณถึงจะทำรอดถึงจะอึดถึงจะทำไหวพิทคาดิโอจะรอดไม่รอดจะทำไหวไม่ไหวอยู่ที่หายใจนะจ๊ะอยู่ที่หายใจเพื่อนๆนน้องๆนะคะหายใจให้ลึก่อนียาวแค่นี้ทำไหวแน่นอนมาใช้ทาเมื่อจับเวลา ดันสต็อปพร้อมหรือ,อยังเดี๋ยวเช็คความพร้อมก่อนสาธิตท่าไปแล้วนะคะทาให้ถูกต้องนะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเซตที่1กันแล้วระหว่างเซตนะคะเราก็พักสักหนึ่งนาทีแล้วเ็เริ่มเซตใหม่เซตที่2ต่อด้วยเซตที่3ยากไปประคะดูแล้วนะคะ5้าท่ายากไปปะคะเอาอย่างนี้ละกันนะคะเพื่อนๆคิดว่าคิดคาร์ดิโอทั้งหมด5ท่าที่สาธิตไปเพื่อนนะคะทำานะคะไหวกี่ท่าทั้งหมดมีห้าท่า ทำไหวที่ข้าบางคนกลัวเบอร์ปี้อ่ะเมมเบอร์โค้ดหลายคนกลัวเบอร์ปี้นะคะอ่ะบางคนก็กลัวจัำสควอตนะคะยอมรับว่ายากทุกข่านะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะโอ้โหน้องหนึ่งรละไทยเช็คท,ทั้งเสียงทั้งภาพให้ซินดี้เลยอะ่ะน้องหนึ่งรละไทยน่ารักที่สุดนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยเรามาเริ่มกันเลยไปทำเงหมดจับเก็บตัวสองหนึ่งศูนย์ ทำเมือ่อจับแล้วนะคะไปเรื่อยๆ15วินาทีนะคะเฮ้ยละไหนรอทำเมอร์เรียกนะคะไป2 1 0ศูนย์อ่ะเรียมตัวปุ๊บสมโม เรล็อแล้วนะคะ,ะจบข้ที่สามเตรียมตัวเมา s e and Tumbler อ,อะต่อไปนะคะห่าลังนะคะ15วินาที อ่ะเสร็จแล้วสลับข้างไปเริ่ม two o n ไปท่าเบอร์ปีนะคะ โอเคสิห้าวินาทีเป็นไงบ้างคะพักหนึ่งนาทีหายใจจิบเช็คกันก่อนอไม่ให้พักแบบนี้เลยนะคะทั้งหมดนะคะท่าท่าทำหกทีเพราะมีท่าหนึงต้องทำซ้ายขวาเนาะอตอนนี้นะคะหัวใจ เหมือนทะลุออกมาจากอกเลยเหมือนแบบึกนะคะตอนนี้นะคะซินดี้รู้สึกว่าแบบหนึ่งได้ความสดชื่นหายงัวเงี้ยนะคะหายอิ่มแล้วตาเบลอเลยตอนนี้แบบเอนโดฟินหลังสุดยอดนะคะโอ้โหหัวใจได้แบบจะทะลุออกนอกอกกันเลยทีเดียวเนี่ยเรียกว่าฮิตคา์ดโอนะคะคือไม่ให้พักสองคือเหนื่อย ต้องเหนื่อยต้องเบิร์นไขมันให้กระจุยนะคะอ่ะจิบเช็คหนึ่งนาทีพักทำต่อใครที่แบบไม่อยากจับเวลาเองแชร์ไปนะคะแชร์ไปแล้วมาทำพร้อมกันอ่ะพักครบหนึ่งนาทีแล้วทำต่อเลยไปวันนี้มาเร็วไปเร็ว จำสควอนสองน่อไปนะคะสุโมสควอน ไปนะคะม o u เทนคัมเบอร์ดึงขาให้ลรดึงขาให้ลกอะต่อไปนะคะล้างวิทย์นี้นะคะ สลับข้างโอ้นต่อไปนะคะเบอร์ปีนะคะ นาทีเพื่อหายใจโอ้โหใช้พลังงานเยอะมากโอ้โหเหนื่อยมากโอ้โหใจเต้นแรงมากเพื่อนๆนะคะสองเหมือนง่ายนะคะลองทำดูนะคะเพื่อนๆลองทำดูเพื่อนๆจะรู้ว่าโอ้โอ้่เจ้าหกท่าหกทีทอหกท่านะคะห้าท่านะคะแต่ยทำหกรอบคะ เหนื่อยพักหนึ่งนาทีขอจิบเชคก่อนจริงๆใครที่ไม่ชอบอลังก,กายนะคะแนะนะนำนะคะมันมีทางนะคะที่จะลดหุ่นได้แต่ต้องลดจากโภชนาการนะคะแต่ปกติแล้วโภชนาการเป็น80%ของการกาลังของการลดหุ่นอยู่แล้วนะคะออกกำลังกายมีผลแค่20%กินมีผล80%ตตัวเองกินให้ดีกินให้ถูก ใครที่ไม่สามารถควบคุมสารอาหารได้ถูกต้องนะคะการลดหุ่นนะคะก็อาจจะเกิด side effect เรื่องกล้ามเนื้อลดได้นะคะหรือขาดสารอาหารหน้ามองหน้าแก่อะไรได้เพื่อนๆโหลดนะคะโหลดสารอาหารที่ถึงแต่รับแคลอรี่ให้น้อยอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากนิดนึงนะคะคิดในใจว่ากินอาหารเน้นคุณภาพไม่เน้นพลังงานแต่อิ่มทุกมืออิ่มทุกมือนะคะอ่ะอันนี้ที่ท่องไว้นะคะโอเคเออกกำลังกายมีส่วน2ีไม่สามารถ ออออกกาลังกายชดเชยสิ่งที่กินผิดได้นะเพั้นกินให้ถูกก่อนลดหุ่นกินให้ถูกน้ำประวันเสร็จแล้วนะคะเมื่อคุณกินถูกต้องแล้วคุณควรถึงขยับนะคะเพื่อนๆถึงจะขยับมาเรื่องออกกําลังกายถ้ากินยังไม่เปะ๊ะออกกำลังกายให้ตายไงหุ่นไม่พัฒนานะจ๊ะไม่พัฒนาเลยนะจ๊ะหืมินน้ำเราเริ่มเสร็จที่สามไปเลยพร้อมยังพร้อมยังพร้อมยังเพื่อน ส่งการนะคะแชร์ไปได้นะคะอันนี้นะคะเป็นการชดไ้สิ่งที่คุณกินเยอะนะคะเช้ามานะคะกินอะไรเบาบางแล้วออกอันนี้จะดีมากกินอะไรเบาๆแล้วออกอันนี้จะเอาไขามันที่สะสมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะมาเผาฐานทิ้งได้เยอะมากได้เยอะมากๆตอนเย็นเรากินหนักอยู่เตาเผาเรากําลังร้อนอยู่เช้ามาพอไม่มีอะไรเผาเยอะๆมันจะดึงไขมันเผาได้เยอะมาก นะคะแต่ฮิตคาดิโอจะต้องมีอะไรกินเข้าไปบ้างเล็กน้อยไม่งั้นออกไม่ไหวฉะนั้นกินอะไรเบาๆเช่นไข่ต้มลูกนึงนะคะไข่ต้มลูกนึงนะคะกินกับเครื่องดื่มที่ไม่หวานอย่างเช่นน้ำเต้าหู้รสจือดอะไรประมาณนี้นมร้อนแก้วหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วออกฮิตคาดิโออะไรอย่างเงี้ยมันจะเผาผันได้เยอะมากนะคะเผาผันที่เรากินไปเมื่อวานนะคะตามนี้เลยเริ่มเซตที่สา ะะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาแชร์และแบ่งปันคลิปนี้ฝากเพื่อนๆอันนี้เป็นการนะคะป้องกันการเกิดหน้าท้องช่วงสงการนะคะคิดคาร์ดิโอนะจ๊ะใครไม่อยากท้องอย้อยจ,จัดเลยนะคะคุณอามสวัสดีค่ะคุณอามฝากแชร์เพจของซินดี้ด้วยนะคะมาใหม่กด follow ด้วยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ,คคะ,คคะแม่น็กมาแล้วนะคะไปเที่ยวกันไหนอ่ะไปเที่ยวกันไหนอ่ะเพื่อนๆอยู่ อยู่ที่บ้านกันไม่ไปไหนหรือว่ากลับบ้านกันคะ่ะอ่าใครกลับบ้านนะคะบอกกันหน่อยตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเดินทางกลับบ้านกันหรือเปล่านะคะอ่าโอเคมีคนโทรมาจากอังกฤษนะคะเมมเบอร์ mm. <Member. S 2> เดี๋ยวโทรก,กลับ <laughs> น้องเชอรี่เดี๋ยวโทรก,กลับนะคะมาพักเกินหนึ่งนาทีแล้วเราจะมาจ้ำสอปอร์ตกันเอาไปเซตที่3มสู้ตาย กระโดดสูงสูงหูหูสามสน,นต่อไปทูกโมที่ไม่ถึงพื้นกระโดดให้สูงนะคะไปจนกว่าทัมเมอร์จะบอกหมดเวลานะคะ15วินาทีควันจบ Mountain Climber จับนะคะเพื่อนๆทำตามซินดี้ซินดี้จับแล้วใช้ทัมเมอร์จับหนึ่งเขาให้เลิกชีู่วันอ่ะต่อไปนะคะชีู่วันโอเคจับด้าน เริ่มทา่านีทีหูวันจบออกไปบอ๊อบบี้ เหนื่อยหัวใจทะลุมาก,ออกเลยหเหนื่อยมากมมาการเอาท่าเวทนะคะแล้วก็บวกบวกท่าที่เป็นจำจํานะคะแล้วมาทำต่อเนื่องนะคะเราเรียกว่าฮิตคารดิโอสิ่งที่ได้คือคุณได้กล้ามเนื้อเพิ่มด้วยคุณได้พอผ่านไขมันระดับสูงด้วย เป็นอะไรที่ยากเป็นอะไรที่คุ้มสองเด่นนะคะเาผานไขมันกระจุยนะคะได้กล้ามเนื้อด้วยเพราอแบบดูแต่ละท่าเบอร์ี้อย่างนี้นะคะซูมโม่อย่างนี้ล้ํงอย่างนี้สะโพกอย่างนี้นะคะมารวมกันนะคะ5ท่าในชุดทิศคาร์ดิโอเผาผ่านไขมันช่วงส่งกานให้กระจุยนะคะเพื่อนๆมาแล้วนะคะฝากแชร์นี้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะฝากแชร์ เพจฟินรีเธอร์ไมซินดี้นะคะฝากแชร์ไลน์นี้เก็บไว้ให้เพื่อนๆน,นะคะที่รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วอึดอัดมากสงการนะคะทำให้พุงหลามนะคะเก็บอันนี้ไว้นะคะอ่ะเอาไว้ทำนะคะใครอยากลดพุงลดเอวเร่งด่วนอันนี้จัดไปเลยเก็บไว้ด้วยนะจ๊อะอะกินกินเชะกอน ก็อาจจะรู้สึกว่าแบบหการมีหุ่นดีต้องอ,ออกอย่างนี้เลยเหรอ้องต้องออกแบบคิตคาดิโอต้องออกหนักอย่างนี้ถึงจะมีหุ่นดีได้จริงๆแล้วนะคะการออกกําลังกายนะคะหนึ่งเ่าผานไขมันก็จริงสองคือถ้าเป็นเวทเทรนนิ่งหรือคิตคาดิโอมันจะสร้างกล้ามเนื้อได้เพื่อที่จะพัฒนาระบบุคผ่านย้อนวัยกลับไปเป็นสาวๆนะคะทุกอย่างนะคะ มันจะเป็นทางอ้อมทั้งหมดมันเลยมีผลแค่20%ในการลดหุ่นคิดหุ่นนะคะ80%อยู่ที่กินนะคะ 1. สารอาหารถูกต้องไหม2ถูกเวลาไหม3ปริมาณถูกไหมโจทย์3อย่างของเรื่องกินสารอาหารถูกต้องตามสัดส่วนหรือไม่นะคะแคลอรี่ถูกต้องหรือไม่เวลาถูกต้องหรือไม่3ส่วนนี้เป็น80%นะคะเพื่อนๆน้องๆน,น,นะคะ ทำตรงนี้ให้ได้ก่อนออกกําลังกายเป็นเรื่องรองลองมานะจ๊ะโอเคถ้าใครรู้สึกว่า,าออกกาลังกายไม่เป็นไปได้ไหมที่จะลดทุนแบบเดือนนึงได้หลายโลแต่ขอไม่ออกกำลังกายหรือขอออกเบาๆนะคะอันนี้ต้องมีตัวช่วยก็คือโค้ดต้องให้โค้ดนะคะจัดตารางการกินให้นะคะ,ะกินเทคตามที่โค้ดสอนกินอาหารตามที่โค้ดสอนนะคะอันนี้สําหรับคนที่แบบมีงบประมาณแล้วก็ อยากลดเร็วๆเดือนหนึ่งได้4-7โลนะคะอยากสามันแรกคลุมยุกเลยนะคะสนใจก็ทักไลน์ข้างบนมาหรือว่าอินบ็อกซ์มาได้นะคะส่วนคนที่ไม่มีงบไม่เป็นไรนะคะโ o ล l o w เพจไว้นะคะฟังสุกฟังซินดี้ทุกวันนะคะ,ค,ะค่อยๆทาไปไม่เร่งรีบนะคะออกกําลังกายตามซินดี้ไปนะคะแต่ที่สําคัญต้องโ o l l o w ไว้นะคะและที่สําคัญอยากให้เตือนทุกการออกกําลังกายของซินดี้นะคะหรือว่าแชร์แป่งปันของซินดี้นะคะจะต้องกดโ o ล l o w เท่านั้นนะคะ ชร์ไว้แชร์ใครที่แชร์เยอะหรือว่าคอมเมนต์เยอะนะคะจะได้เพชรเป็นแฟนตัวยงนะจ๊ะอ่ขอให้ทุกคนได้เป็นแฟนตัวยงนะคะอ่าวันนี้เมมเบอร์ Member, อังกฤษโทรมาแล้วนะคะวันนี้ซินดี้ขอลาตัวไปก่อนคะ่ะสวัสดีค่ะ